สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ Arsenal Hard Mode ครับ คลิปนี้เราจะมาพรีวิว Premier League Match Week ที่ สิบสอง ครับ เกมนัดที่ สอง ระหว่าง Arsenal กับสเปอร์จะเตะกันเวลา ห้าทุ่มครึ่งบ้านเรานะครับ ก็เป็น North London Derby Match ที่แฟน Arsenal รอคอยหลังจากที่พักเบรกทีมชาติไปนานกว่า สอง สัปดาห์นะครับ ก่อนที่เราจะดูความพร้อมของทีมเรา รวมไปถึงคาดการณ์ความน่าจะเป็นของเกมนะครับต้องบอกว่าตื่นเช้ามานี่โอ้โห ลุ้นสกอร์คู่เมื่อคืนมากเลยเพราะคู่ดึกระหว่างนิวคาสเซิลกับแมนเชสเตอร์ซิตี้นะ เพราะว่าคู่ตอนหัวค่ำนะครับช่วงสี่ทุ่มเนี่ยลิเวอร์พูลทำเซอร์ไพรส์แฟนตัวเองอีกแล้วในการเล่นในบ้านแล้วแพ้นอตติงแฮมฟอเรสต์ไปศูนย์ประตูต่อสามครับแพ้ยับเยินมากๆนะยิงประตูคู่แข่งไม่ได้แล้วก็แพ้ถึงสามลูกรวมไปถึงเป็นการแพ้ในแอนฟิลด์ด้วยนะครับแล้วก็มีภาพที่แฟนบอลลิเวอร์พูลเนี่ยเดินออกจากสนามตั้งแต่นาทีที่ แปดสิบ นะช่วงที่ฟอเรสต์เนี่ยยิงประตูที่สามนะครับก็เป็นภาพที่โอ้โหน่าน่าคิดมากๆเลยเหมือนช่วงหนึ่งที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดตกต่ำนะครับที่แฟนเดินออกจากโอลด์แทฟฟอร์ดกันเป็นเรื่องปกตินะก็เข้าใจนะครับแล้วก็เป็นกำลังใจให้อาร์เนอร์สล็อตนะครับต้องใช้เวลาต้องใช้ความเข้าใจแล้วก็ผลการแข่งขันจะบอกตัวเองแล้วก็เป็นบทเรียนให้ตัวเองอยู่แล้วนะครับก็กลับมาไวๆนะครับสำหรับลิเวอร์พูลนะตอนนี้ก็หลังจากผ่านมาสิบสองเกมมีสิบแปดแต้มนะครับห่างจากอาร์เซนอลแปดคะแนนเป็นทุนเดิมซึ่งถ้าอาร์เซนอลชนะสเปอร์คืนนี้เราจะห่างลิเวอร์พูลมากถึงสิบเอ็ดคะแนนครับเป็นโอกาสดีมากๆที่จะขยับหนีลิเวอร์พูลออกไปนะครับเพื่อที่จะค่อยๆคัดนะครับทีมลุ้นแชมป์ออกไปทีละน้อยเนาะหลังจากปีใหม่มันจะได้เห็นเป็นรูปเป็นร่างแล้วว่าทีมไหนจะมาลุ้นแชมป์จริงๆนะครับและอีกคู่ครับคู่ดึกที่เตะกันเที่ยงคืนครึ่งเมื่อคืนนะครับนิวคาสเซิลเปิดเซนต์เจมส์พาร์ครับการมาเยือนแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับคู่นี้ก็โคตรลุ้นเลยอยากให้แมนซิตี้สะดุดบ้างอย่างน้อยๆก็นิวคาสเซิลน่าจะยังเสมอได้นะครับแต่กลับกลายเป็นว่ามันมากกว่าเสมอเลยเซนต์เจมส์พาร์คเป็นที่ที่เล่นไม่ง่ายอยู่แล้วครับเราประสบมาหลายปีแล้วสำหรับอาร์เซนอลและก็เป็นตามคาดเลยนิวคาสเซิลเบียดชนะซิตี้ไปได้สองประตูต่อหนึ่งนะครับทำให้ตอนนี้ซิตี้ก็ยังห่างกับเราอยู่ที่สี่คะแนนเหมือนเดิมแต่แข่งมากกว่าหนึ่งนัดอาร์เซนอลชนะสเปอร์คืนนี้ซิตี้ก็จะห่างจากเราถึงเจ็ดคะแนนครับจากเดิมที่โดนไล่จี้มาสี่คะแนนมันก็จะเยอะไปถึงเจ็ดคะแนนครับสองสนุกกว่าๆนะก็หวังว่าเราจะไม่แพ้ภัยตัวเองนะครับแล้วก็เป็นหน้าที่ของเราละที่จะเล่นในบ้านนะครับใช้เสียงเชียร์ของแฟนบอลแล้วก็ความเป็นนอร์ทลอนดอนดาร์บี้ที่มันเดือดอยู่แล้วมันมีศักดิ์ศรีมันมีนักเตะเก่าๆออกมาพูดจิตวิทยาก่อนเกมมากมายนะครับรวมถึงผู้จัดการทีมอย่างโทมัสแฟรงค์นะครับที่พยายามจะเล่นจิตวิทยากับ mikel arteta แน่นอนครับความพร้อมของอาร์เซนอลเนี่ยประเด็นแล้วก็ไฮไลท์มันจะอยู่ที่อาการบาดเจ็บของนักเตะผมบอกเลยว่าไม่ต้องห่วงหรอกครับอาร์เซนอลเจ็บกันอยู่ หกเจ็ด คนก็จริงแต่ดูรายชื่อของสเปอร์ด้วยสเปอร์ก็เจ็บเยอะไม่แพ้เราอะครับเจ็บเป็นสิบเลยสเปอร์มากกว่าเราเยอะเลยนะครับเพราะเป็นนักเตะหลักๆที่สเปอร์ซื้อมาแล้วยังไม่ได้ใช้งานด้วยสภาพทีมของสเปอร์ตอนนี้มันไม่ได้ full team ครับและเป็นข่าวดีของอาร์เซนอลด้วยที่ล่าสุดนะครับคลิปการฝึกซ้อมนะที่โซฟาเรียลตี้นะครับสนามซ้อมของอาร์เซนอลเนี่ยเราได้เห็นวิกเตอร์ gyokeres นะครับริคาโด calafiori มาซ้อมกับเพื่อนร่วมทีมแบบเต็มรูปแบบมี มีคาดการณ์เซอร์ไพรส์ด้วยครับว่าจะมีมาร์ติน odegaard อีกคนหรือไม่ ซึ่งเป็นตัวละครลับแล้วก็มีการเล่นข่าวมาตลอดสัปดาห์ที่ผ่านมาครับว่า odegaard จะพร้อมลงชนสเปอร์นะครับพร้อมเล่นกับไก่ในนอร์ทลอนดอนดาร์บี้ซึ่งผมก็มีความเชื่อมั่นว่า odegaard นะไม่ได้เจ็บเยอะหรอกเพียงแต่ว่าจะเริ่มสตาร์ทเป็นตัวจริงเนี่ยคงเป็นไปได้ยากเพราะว่านักเตะยังไงก็ต้องการ match fitness ครับอย่าง calafiori กับ gyokeres ไม่ได้เจ็บเยอะ gyokeres นี่พักมาสักพักแล้วแล้วก็ได้ข่าวว่ามีการอุ่นอุ่นเครื่องแบบแบบปิดนะครับเป็นเกมปิดไม่ได้มีถ่ายทอดสดทั้งสองคนก็เหมือนแอบได้ลงนะผมไม่แน่ใจว่าชัวร์แค่ไหนนะครับข่าวก็เล่นข่าวกันไปนะผมคิดว่า calafiori กับ gyokeres เนี่ยพร้อมที่จะเป็นตัวเลือกอยู่แล้วเป็นตัวจริงเพราะทั้งสองคนก็ดูแล้วไม่น่าจะได้เจ็บอะไรหรอกครับได้ซ้อมกับเพื่อนก็มีโอกาสที่จะลงอย่างแย่ๆก็คงนั่งบนมานั่งสำรองก่อนรวมไปถึงมาร์ติน odegaard ด้วยนะครับมันไม่จำเป็นว่าเราจะต้องเข็นนักเตะสามคนนี้ที่หายเจ็บกลับมาแล้วรีบลงสนามในเกมหนักๆกับสเปอร์เพราะนักเตะที่เรามีอยู่นะครับอย่างที่บอกว่าความพร้อมของทีมในตอนนี้เรามี squad depth ที่ลึกมากนักเตะที่ทดแทนกันได้แม้ว่า calafiori จะลงไม่ได้แต่เรามีเจ้าหนูสเกลลี่นะครับที่โชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมอยู่แล้วรวมไปถึงเปียโรฮินคาเบ้ด้วยสามารถลงเล่นแทนได้ครับซึ่งผมคาดการณ์นะครับว่าสิบเอ็ดผู้เล่นตัวจริงในคืนนี้ mikel arteta อาจจะใช้ชุดที่เราไปเยือนซันเดอร์แลนด์ก่อนนะเพราะว่านักเตะทุกๆคนทำผลงานได้ดีนะครับโอเคแหละ gabriel มาเยสค่อนข้างชัวร์แล้วว่าน่าจะพักอย่างน้อยๆ หนึ่งถึงสอง เดือนเจอกันอีกทีก็หลังปีใหม่นะครับมันก็มีเซนเตอร์ที่ให้เราเลือกใช้อยู่สองคนหลักๆที่ mikel arteta เคยใช้บริการผมเชื่อว่ามอสเกราครับจะได้ลงเป็นตัวเลือกแรกในการเล่นคู่กับ saliba เพราะเจ้าตัวเคยประสานงานกันมาแล้วในการที่เราไปเยือนแอนฟิลด์ที่เราแพ้ลิเวอร์พูลมาศูนย์ประตูหนึ่งแล้วก็มอสเกราทำได้ดีมากๆครับเกมนั้นต้องบอกว่าเราไม่ได้แพ้ในเรื่องของ Open Play เลยเราแพ้ความยอดเยี่ยมของโซบอสไลน์มอสเกราเล่นเล่นได้อย่างเนียนตาครับเพราะลงมาตั้งแต่นาทีที่ห้าที่ gabriel บาดเจ็บประสานงานกับ saliba ได้ลงตัวครับความผิดพลาดส่วนตัวของตัวเองก็ไม่มีนะครับเพราะฉะนั้นเซนเตอร์ฝั่งซ้ายน่าจะเป็นมอสเกราลงมาเล่นแล้วก็เป็น saliba เล่นตำแหน่งของตัวเองนะครับฝั่งขวาก็จะเป็นยูเรน timber ที่ฟอร์มร้อนแรงแล้วก็คงมาตรฐานคงเส้นคงวาของตัวเองในระดับที่สูงได้ทั้งในนามทีมชาติและสโมสรครับตอนนี้ถือว่า timber เนี่ยโดดเด่นที่สุดละในแผงกองหลังสี่ตัวนะฮะในส่วนของแบ็กซ้ายผมคิดว่า calafiori จะเซอร์ไพรส์แล้วก็ได้ลงถ้า calafiori ลงไม่ได้ตัวเลือกถัดไปผมคิดว่า mikel arteta จะเอาฮินคาปิเอครับด้วยความที่ฮินคาปิเอเนี่ยการเข้าบอลที่ดุดันสไตล์การเล่นที่เรียกว่าเล่นจนสุด play ครับกัดไม่ปล่อยเพราะฉะนั้นการจะรับมือปีกของสเปอร์ซึ่งมีความเร็วนะครับทั้งจอห์นสันทั้งคูดูสไม่แน่ใจว่าคูดูสน่าจะเจ็บนะเพราะฉะนั้นการเอาฮินคาปิเอลงก่อนสเคลลี่ผมคิดว่าเป็นทางเลือกที่ดีเพราะฮินคาปิเอเจ้าตัวเล่นเซนเตอร์มาก่อนการประกบตัวการอะไรต่างๆ mikel arteta จะใช้การเซตบอลแบบ สี่สองสี่นะครับก็คือใช้ทางเดแคน rice กับมาร์ติน zubimendi ลงมารับบอลคู่แล้วก็แบ็กจะไม่ invert เข้ามานะเป็นการยืนแบบสี่ตัวนะครับไม่เอาฮินคาเบ้ invert เพราะว่าถ้าเอาสเคลลี่ invert แล้วเนี่ยเวลาเราโดนสวนกลับแล้วสเคลลี่เป็นผู้เล่นที่เรียกว่าเกมรับไม่ค่อยดีการประกบการบังเหลี่ยมบอลสเคลลี่มักทำผิดพลาดครับมันทำให้เป็นเหตุผลว่าช่วงหลังทำไมเจ้าหนูสเคลลี่ไม่ค่อยได้ลงตัวจริงนะมันเป็น calafiori กับฮินคาเบ้ที่ได้ลงมาสัมผัสเกมทางด้านแบ็กซ้ายมากกว่านะครับทำให้ ตรงนี้แหละคาเบเย่น่าจะได้เป็นตัวเลือกลำดับที่สองต่อจาก calafiori ในตำแหน่งแบ็กซ้ายนะครับแน่นอนว่ากองกลางเราโชคดีที่ไม่มีการบาดเจ็บเพิ่มเติมเราจะได้มิดฟิลด์พลังม้านะครับอย่างเดแคลน rice ลงมานะครับคู่กับมาร์ติน zubimendi ทีมชาติสเปนทีมชาติอังกฤษนะครับกลับมาจากรับใช้ชาติรวมไปถึง eberezhi eze ก็น่าจะได้เล่นในตำแหน่งของมาร์ติน odegaard ก่อนต้องบอกว่าทั้งสามคนฟอร์มแรงมากนะครับ rice นี่ก็ทำแอสซิสต์เรื่อยๆเลยในนามทีมชาติแล้วก็ทางเอเซ่เองก็ยิงประตูให้กับอังกฤษนะครับชนะอัลเบเนียไปได้ด้วยรวมไปถึง zubimendi เองนะก็ยิงประตูให้สเปนได้เรียกว่ากลางสามตัวเราแน่นมากแล้วก็น่าจะเป็นสามตัวแรกนะครับที่ได้ลงคุมเกมในแดนกลางนะครับถัดมาในแนวรุกสามตัวเรามีผู้เล่นที่มีส่วนร่วมกับประตูเยอะที่สุดในตอนนี้นั่นก็คือ leandro trossard นำมาในตำแหน่งปีกซ้ายนะครับแนวรุกทางซ้ายอยู่แล้วในฟอร์มร้อนแรงแล้วก็สัญญาเดิมนะครับผมอยากให้ขยายไปถึงสามสี่ สามห้าเลยนะเพราะว่าทอสซาดูแลตัวเองดีมากครับแม้ว่าจะอยู่ในวัยสามสิบบวกลบเราได้เห็นแล้วว่าทอสซาเนี่ยลงเล่นอาร์เซนอลเยอะมากเขาดูแลตัวเองดีแล้วก็ผลงานเนี่ยเฉลี่ย ยี่สิบ การมีส่วนร่วมต่อประตูต่อซีซั่นซึ่งตอนนี้มีส่วนร่วมไปแปดแล้วนะยังไม่ถึงหนึ่งในสามของซีซั่นเลยนะครับมีโอกาสที่ซีซั่นนี้ทอสซาจะทำสถิติได้มากกว่าปีที่ผ่านมานะครับจะเกิน ยี่สิบ ไปกี่ลูกต้องมารอชมกันนะฮะในส่วนของตำแหน่งกองหน้าตัวเป้าก็มีคำถามว่า gyokeres ลงซ้อมได้แล้วเมริโน่ก็ฟอร์มดีใครจะเป็นคนลงเล่นเป็นคนแรกผมลุ้นนะครับผมลุ้นให้ gyokeres ลงก่อนอาจจะเล่นสัก ห้าสิบถึงหกสิบ นาทีเพราะว่าอาจจะเพิ่งหายเจ็บกลับมานะครับแต่ผมอ่ะมักเห็นแนวทางการทำทีมของ mikel arteta คือเขาอนุรักษ์นิยมเขาจะไม่รีบใช้ผู้เล่นนะครับหายเจ็บกลับมายกเว้นว่าเบื้องลึกเบื้องหลัง gyokeres เนี่ยได้ไปแอบฟิตไปแอบเล่นเกมแบบปิดนะครับไปอุ่นเครื่องจนร่างกายกล้ามเนื้อมันเริ่มคุ้นชินกับการแข่งขันในระดับสูงแล้วนั่นแหละมีลุ้นที่ gyokeres จะลงเป็นหน้าตัวเป้าก่อนครับเพื่อที่จะกดคู่แข่งนะครับกดเซนเตอร์ของสเปอร์นะครับสร้างความลำบากใจให้ก่อนแล้วก็มิเกลเมริโนจะลงมาเป็นทีเด็ดแต่ก็หวั่นๆอยู่ว่ามิเกลเมริโนเนี่ยซึ่งก็ฟอร์มดีนะครับฟอร์มดีมากๆเลยแล้วเขาก็มี match fitness ที่คงเส้นคงวาตลอดอาจจะได้ลงก่อนนะครับอาจจะเป็น gyokeres ลงมาครึ่งหลังก็ได้เป็นไปได้ทั้งสองอย่างนะครับแต่ผมแอบลุ้นให้ gyokeres ลงก่อนนะเพราะเราเรามีเมริโนที่ standby พร้อมเป็นทีเด็ดเสมออยู่แล้วนะแต่เมริโนลงก่อนก็ไม่มีผลอะไรมากครับเพราะสไตล์การเล่นก็เราก็มีทั้งทอสซามี saka มีเดแคลน rice มีใครสอดขึ้นไปเล่นหน้าประตูอยู่แล้วนะครับเราไม่ได้เป็นกองหน้าแบบว่ายืนตัวเป้าเหมือน gyokeres อยู่แล้วใครก็ได้ครับลงตัวเป้าในส่วนของปีกขวาเราก็โชคดีอีกเช่นกันที่บุคาโย saka ฟอร์มร้อนแรงนะครับยิงประตูได้ในทีมชาติแล้วก็สภาพร่างกายค่อนข้างพร้อมสำหรับเกมนี้มีอาการบาดเจ็บนะครับเพราะฉะนั้นสิบเอ็ดตัวจริงก็คงจะเป็นตามนี้นะครับผู้รักษาประตูก็คงจะเป็นดาบิด raya ได้กลับมาเป็นมือหนึ่งอีกครั้งหนึ่งแล้วก็มีภาพการฝึกซ้อมของผู้รักษาประตูมือ หนึ่งจุดห้า ของเราอย่างเกป้าอาริสบาลาก้านะครับก็กลับมาซ้อมเต็มรูปแบบละเราก็จะมีผู้รักษาประตูมือดีถึงสองคน standby อยู่ข้างสนามณตรงนี้นะครับ squad depth ของเราพร้อมเหลือเกิน odegaard gyokeres calafiori นะพร้อมนะครับอาจจะพร้อมในตัวจริงเลยหรือว่ามานั่งสำรองนะครับเราก็มี nwaneri มีลูวิสเคลลี่มี ben white นะครับรวมไปถึงนอกกาดนะครับที่พร้อมในตำแหน่งกองกลางอยู่แล้วนะครับตัวรุกเราก็แม้ว่าจะมีอย่างจำกัดนะครับแต่มันก็สามารถสลับตำแหน่งได้ถ้าทอสซาเล่นไม่ได้เจ็บก็มี eze ไปยืนได้นะครับเอาทาง nwaneri ลงมาเล่นก็ได้ในตำแหน่งหมายเลขแปดของ odegaard นะครับความน่าจะเป็นของเกมแน่นอนครับผลการแข่งขันที่มันเป็นใจขนาดนี้ลิเวอร์พูลแพ้ซิตี้แพ้อาร์เซนอลจะต้องเปิดเกมรุกแน่นอนเพื่อที่หวังจะเอาสามแต้มเป็นการเล่นในบ้านด้วยนะครับดังนั้นอาร์เซนอลต้องเต็มที่กับมันอยู่แล้ว mikel arteta คงสั่งลูกทีมให้ high pressing นะครับแล้วก็กดสเปอร์ให้อยู่หมัดนะครับแล้วก็รีบยิงประตูให้ขาดเพราะอะไรเรามีเกมต้องเปิดบ้านเจอกับบาเยิร์นมิวนิกครับเป็นเกมหนักเลยที่เราจะต้องวัดกันแล้วว่าใครจะเป็นตัวจริงในแชมเปี้ยนส์ลีกในรอบลีกเฟสครับเพราะทั้งคู่ชนะสี่นัดรวดมาเหมือนกันเลยมีสิบสองแต้มในเกมใหญ่ที่อาร์เซนอลอยากแก้มือในทุกๆปีครับเพราะเราเจอบาเยิร์นในยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกทีไรเนี่ยเหมือนไม่เบื่อไม่เมาเนี่ยบาเยิร์นมักจะสร้างความลำบากให้เราเสมอครับเรายังไม่ค่อยชนะบาเยิร์นด้วยในช่วงหลังๆเพราะฉะนั้น mikel arteta คงคิดเรื่องการเปลี่ยนตัวไว้แล้วเพราะฉะนั้นนักเตะมีโอกาสที่จะมีการเปลี่ยนตั้งแต่ครึ่งแรกหรือว่านาทีที่หกสิบรอดูได้เลยครับเพราะว่าเกมกลางสัปดาห์ก็สำคัญหนักไปกว่านั้นสุดสัปดาห์หน้าเราก็จะต้องไปเยือนสแตมฟอร์ดบริดจ์ไปทำศึกนอร์ทลอนดอนอีกหนึ่งนัดครับแล้วก็เป็นความสำคัญที่ว่าเชลซีเขาชนะที่ตูดเรามาถ้าเกมนี้เราชนะสเปอร์ได้เราจะห่างจากเชลซีหกคะแนนซึ่งมันจะส่งผลดีกับสภาพจิตใจนักเตะถ้าเราเสมอหรือแพ้สเปอร์ไปเลยนัดหน้ามันจะยิ่งกดดันแล้วมันจะเป็นตัวแบบว่าทำให้ทีมเนี่ยเป๋ไปได้เลยถ้าเราเกิดไปแพ้เชลซีขึ้นมาแต้มเท่ากันนี่ทุกอย่างที่ทำมาช่วงต้นซีซั่นนี่คือเซ็งเลยครับเพราะฉะนั้นเกมนี้จึงเป็นเกมที่สำคัญมากๆเพราะฉะนั้นเราจะได้เล่นในบ้านสองนัดทั้งสเปอร์กับบาเยิร์นเราจะต้องรักษาผลการแข่งขันอย่างน้อยๆต้องไม่แพ้ครับความน่าจะเป็นของเกมอาร์เซนอลบุกแหลกอยู่แล้วผมเชื่ออย่างนั้นจะมีประตูเท่าไหร่ก็ต้องรอดูผมเชื่อว่าอาร์เซนอลจะสามารถชนะสเปอร์ได้อาจจะไม่ clean sheet อาจจะเป็นการชนะ หนึ่งศูนย์ หรือว่า สองหนึ่ง อะไรประมาณนี้นะครับถ้าเกมมันจะขาดมันก็ควรจะ สามหนึ่ง สามศูนย์ ไปเลยขึ้นอยู่กับเกมรุกของอาร์เซนอลแล้วผมคิดว่าประตูแพ้ไม่น่ามีครับแย่ๆอย่างเสมอดูจากฟอร์มการเล่นแล้วก็สภาพของทีมตอนนี้นะครับสเปอร์เองก็ไม่ได้แข็งแกร่งอะไรอะครับเป็นโอกาสดีครับห้าทุ่มครึ่งที่เราจะมาร่วมแรงร่วมใจนะครับเชียร์อาร์เซนอลให้เก็บสามคะแนนทิ้งห่างซิตี้ทิ้งห่างลิเวอร์พูลรวมไปถึงเชลซีให้มันอยู่ในระดับหกแต้มสองสนุกขึ้นไปนะครับเอาละจบไว้เพียงเท่านี้เน้นย้ำกันอีกทีนะครับเตะกันคืนวันนี้ห้าทุ่มครึ่งนะถ่ายทอดสดผ่านทางโมโนแม็กซ์นะครับโอเคฝากไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับสำหรับ Arsenal Hard Mode ขอทายผลว่า Arsenal จะชนะสเปอร์สองประตูต่อศูนย์ครับเพื่อนๆคิดว่าสกอร์จะจบที่เท่าไหร่ลองคอมเมนต์บอกกันมาได้นะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ Arsenal Hard Mode ลาไปแล้วนะครับสวัสดีครับ